แมนซิตี้คว้าหน้าเสริมคม หงส์แดงลุ้นคว้าตัวเคอร์เคส ปีศาจแดงพร้อมปล่อยเดอะหมุน วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในการเซ็นสัญญากับโอมาร์ มาร์มูชกองหน้าทีมชาติอียิปต์เจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมาร์มูชไปแล้ว และตอนนี้กำลังปิดดีลให้การย้ายทีมเสร็จสมบูรณ์ด้วยมูลค่า หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์ ด้านฟาบริซิโอ โรมาโน ผู้สื่อข่าวชาวอิตาเลียนได้ออกมายืนยันว่า โอมาร์ มาร์มูชไปแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตหลังการเจรจารอบสุดท้ายตกลงสัญญา ห้า ปี นักเตะทีมชาติอียิปต์ในวัย ยี่สิบห้า ปี ยิงประตูในบุนเดสลีกาไปแล้ว สิบห้า ประตูในฤดูกาลนี้ หงส์แดงลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าตัวมิลอส เคอร์เคส แบ็กซ้ายบอร์นมัธแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทีมยักษ์ใหญ่ แบ็กซ้ายชาวฮังการีนได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำหลายแห่ง หลังจากทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ตามรายงานข่าวของลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างเริ่มหารือกับตัวแทนของเคอร์เคสเกี่ยวกับการย้ายทีม อย่างไรก็ตาม เชื่อกันว่าแข้งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีแนวโน้มที่จะย้ายไปที่แอนฟิลด์ เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากความสัมพันธ์ของเขากับริชาร์ด ฮิลล์ ผู้อำนวยการฟุตบอลของลิเวอร์พูล สกายสปอร์ต สื่อในอังกฤษออกมารายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมที่จะพูดคุยกับทุกทีมที่สนใจอยากได้ตัวเดอะหมุน แอนโทนี โดยคาดว่าจะปล่อยให้เล่นแบบยืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ โดยทีมที่แสดงความสนใจอยากได้แนวรุกชาวบราซิเลียนนี้ก็คือ เรอัลเบติส ทีมจากลาลิก้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ